สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวเรามาทำข้าวต้มไก่ฉีกกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบกันเลย ก็จะมีข้าวสวยนะครับ 120 กรัม อกไก่ 30 กรัม น้ำเปล่า 150 กรัม กระเทียมบุบ 10 กรัม พริกไทยดำ 10 กรัม น้ำมันหอย 5 กรัม รากผักชี 3 กรัม ซีอิ๊วขาว 5 กรัม กระเทียมสับหยาบ 5 กรัม แครอท 10 กรัม ต้นหอม 2 กรัม ผักชี 2 กรัม น้ำมันรำข้าว 20 กรัม ขั้นตอนแรกให้เราต้มน้ำให้เดือดนะครับ แล้วก็ใส่รากผักชีลงไปเลย ตามด้วยกระเทียม ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาว ใส่พริกไทยดำลงไป ใส่อกไก่ลงไป และสุดท้ายใส่น้ำมันหอยลงไป ให้เราต้มจนไก่สุกนะครับ พอไก่สุกเสร็จแล้วให้เราตักขึ้นมาพักไว้ให้เย็นนะครับ จากนั้นเดี๋ยวเรานำไก่ไปฉีกกันครับผม ก่อนที่เราจะนำไก่มาฉีกให้เราล้างมือให้สะอาดด้วยนะครับผม ฉีกไก่เสร็จแล้วให้เราไปเตรียมกระเทียมเจียวกันต่อเลยนะครับ โอเคนะครับ ตั้งกระทะให้ร้อนนะครับ แล้วก็ใส่น้ำมันลงไปเลย จากนั้นให้เราใส่กระเทียมลงไป ให้เราใช้ไฟกลางค่อนข้างอ่อนนะครับ อย่าใช้ไฟแรงเกินนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะไหม้นะครับ โอเค ตอนนี้กระเทียมเราก็ได้ที่แล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปตักใส่ถ้วยไว้เลย ก็จะหน้าตาประมาณนี้เลย จากนั้นนะครับให้เราตั้งไฟนะครับ ต้มน้ำสต๊อกอีกครั้งหนึ่งนะครับ พอน้ำสต๊อกเดือดให้เราใส่แครอทลงไปเลย ตามด้วยข้าวสวย ในส่วนของตรงนี้เราไม่ต้องต้มข้าวนานมากนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวข้าวมันจะเละเกินไปนะครับผม ประมาณสัก 4-5 นาทีก็ได้แล้วนะครับ ประมาณนี้ก็ปิดไฟได้เลย จากนั้นเรามาตักเสิร์ฟกันเลย โอเคครับผมก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับข้าวต้มไก่ฉีกของเรา ครับผมก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับเมนูข้าวต้มอกไก่ฉีก กับกล้วยน้ำว้านะครับ ในส่วนของสีสันนะครับ สีสันจะออกไปทางคล้ำๆหน่อยนะครับ จะออกไปทางดำๆเนื่องจากน่าจะใส่ซีอิ๊วขาวแล้วก็น้ำมันหอยนะครับมากเกินไปแล้วก็น้ำด้วยนะ ส่วนของสีสันนะครับก็จะเขียวๆคล้ำๆสีสันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับสำหรับข้าวต้มในถ้วยนี้ แต่รูปลักษณ์ก็ดูโอเคพอใช้ได้ เดี๋ยวเรามาชิมรสชาติกัน อีกคำนึงครับ รสชาติจะออกไป ทางที่จืดนะครับ รสชาติจะไม่จัดมากนะครับผม เค็มนิดนึงครับ แต่ค่อนข้างจะจืดนะครับ สำหรับ อาหารจานนี้นะครับก็ เหมาะสำหรับเด็กวัยก่อนเรียนนะครับ เนื่องจากด้วยมีคาร์โบไฮเดรตโปรตีนไขมันที่ครบถ้วนครับ ครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ